ชอบบรรยากาศแห่งการได้รำเมรัยรวมวงกับเพื่อนรู้ใจจะหาสิ่งใดไม่มีเปรียบปรานเลิศรสบลันดีน้ำแข็งโซดาเข้ามาโรงพันก็เปิดประตูสวรรค์ชั้นโซดาบันแห่งวันเมาเมา เอาเพื่อนกินหาง่ายแต่เพื่อนรู้ใจยังนานเจออย่าเกรงใจโทไอเกลอน้ำมีดีกรีซื่อสัตย์ต่อเรา ดื่มน้ำอำพันดื่มฟันอำพรอ่อนลมชมดาว สวัสดีครับพบกับผมกบวังน้อยนะฮะวันนี้พาทุกท่านมาเที่ยวท่าเรือแหลมฉบังครับ มาดูภารกิจนะ big project นะของทีมงาน XCMG by ซี เอ อี ซี Machinery ครับนะอันนี้เป็นโปรเจกต์นะโครงการนะขยายท่าเรือนะครับลานวางตู้คอนเทนเนอร์นะครับท่าเรือแหลมฉบังครับท่าดีด็อกฮะ นะครับนะก็มีเครื่องจักร XCMG มาเยอะแยะเลยนะไม่ว่าจะเป็นนี่เลยฮะรถบดนะ รถเกรดนะ แล้วก็พี่ใหญ่บิ๊กเบิ้มนะ รถขุดนะฮะ The Last Excavator คันนี้ฮะ XCMG XE เจ็ดร้อยสี่ ยืนบนกองเลยนะครับเป็นนะ ตัก ดินขึ้น dump truck ฮะมี dump truck อีกนะครับ dump truck ตัวเก้าสิบตันนะเดี๋ยววิ่งมาเดี๋ยวเรารอดูกันนะนี่เดี๋ยวดูลีลานะครับรถขุดนะโกยกองก่อนนะครับแต่งหน้าเค้กรอนะโอ้โหดูบุ้งกีเป็นไงบุ้งกีใหญ่เท่าบ้านฮะบุ้งกีนี่ต้องมีนะเกือบเกือบห้าคิวแน่นอนนะคันนี้ครับ นะคันนี้ก็ขุมพลังเอาไปเลยสี่ร้อยห้าสิบพลังม้าครับ โอ้โหรถขุดขนาดใหญ่จริงๆนะ นะครับดูนะคันนี้น้ำหนักปฏิบัติการก็เจ็ดสิบตันตีไปเลย XCMG XE เจ็ดร้อยสี่นะ อ่ะมาแล้วครับ dump truck ที่เรารอคอยครับคันนี้ครับ XCMG XGA ห้าเก้าศูนย์ศูนย์ ดี ที ครับ สุดหล่อนะแหมมาในมาดขาวเทาเลยนะ อ้าวคันนี้นะครับกำลังจะถอยนะมารับ ดินจาก พี่ใหญ่วันนี้ XE เจ็ดร้อยสี่ รถขุดเจ็ดสิบตัน นี่ยกบุ้งกีรอเลยนะบุ้งกีสี่คิวครึ่งนะครับ ยกรอแล้วนะ dump truck ก็ถอยมาแล้วนะ มาแล้วนะครับนะคันนี้นะครับ payload หกสิบตันเดี๋ยวมาดูกันนะ มันต้องอย่างนี้นะ สมชื่อใหญ่ฟัดใหญ่ตัวจริงครับ XCMG รถขุดตัวเจ็ดร้อย เจอ dump truck ฮะ ตัวนี้เก้าสิบตัน อ่า ไปนะ เดี๋ยวดูลีลารอบๆกันแล้วกันนะฮะเดี๋ยวดูหน้าก่อนนะคันนี้รูปหล่อจริงนี่เดี๋ยวให้ดูด้านหน้า นะครับ หล่อด้วยแรงด้วยหุ่นดีนะครับนี่เลยนะอ่ะ นี่นี่นะเดี๋ยวมาดู นะครับโอ้โหบุ้งกี่นี่ใหญ่เท่าบ้านจริงๆนะหน้าหนาวอย่างนี้เอาไปกางเต็นท์นอนได้เลยนะครับ นี่นะไปแล้วนะดูจังหวะนะการโกยนะแต่ละอุ้งแต่ละอุ้งนะ อ้าวขอเต็มอุ้งหน่อยครับลูกพี่ นาว โกยแล้วนะครับ ลากเข้าไป นะ นะเต็มอุ้งนี่ก็ต้องมีห้าคิวนะ นะครับ อ้าวลากเข้าไปแล้ว นะครับยกขึ้นไปแล้วก็ปล่อย โอ้โห นะหนักหนักแน่นแน่นนิ่มนิ่ม อ่ะมาต่ออีกเลยฮะ นะครับ มาดูมุมนี้บ้างนะ เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี เอ็กซ์ อี เจ็ดร้อย ซี นี่เลยนะโอ้โหทำงานทั้งวันนะตั้งแต่เช้ายันค่ำนะครับ นะบอกเลยนะฮะบอกมียันฮะนี่ครับ นะ คันนี้นะฮะประสบการณ์ก็โชคโชนนะฮะชั่วโมงบินนี่ก็สูงทีเดียวนะฮะ ก่อนอยู่หน้างานนี้ก็ไปอยู่แม่เมาะมานะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องประสบการณ์ไม่ต้องห่วงครับโชคโชนนะโชคโชน นะ วันนี้ก็มา รับผิดชอบหน้างานท่าเรือแหลมฉบังครับเป็นภารกิจขุดขนนะ นะครับในการทำท่าเรือ ส่วนต่อขยายครับ ท่าเรือ เฟสดีครับแหลมฉบังศรีราชาชลบุรีบ้านเราเองนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูนะ ดูนะ หกสิบตันนะแป๊บเดียว นะไม่กี่ตักก็เต็มแล้ว อ่ะ วันนี้พามาแบบ ลิงไซส์เลยนะมาอยู่กันแบบ เจาะลึก ขอบสนามยิ่งกว่าฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง อีกนะ ว่ากันไปนะครับโอ้โหดูอุ้งนี้เต็มเต็มล้นล้นนะใส่ไปแล้ว อุ้งนี้มีปี๊ดไหมกดปี๊ดหรือยัง ยังไม่กดนะเอาอีกโอ้โหดุจริงๆนะทั้งคนตักทั้งคนขนนะครับ โอ้โหนึกว่าอุ้งเมื่อกี้จะมีปี๊ดแล้วยังไม่มีนะ เดี๋ยวดูอีกอุ้งหนึ่งนะอุ้งนี้จะปี๊ดไหม นะโอ้โห อุ้งนี้ก็ถือว่า เต็มกำลังดีครับนะน่าจะต้องมีกดปี๊ดแล้วล่ะ เรียบร้อยนะ นะเต็มแล้วออกตัวได้นะ อ๋อ จะเดินไปส่งที่หน้างานเลยนะครับเดี๋ยวเราตามไปดูกันที่หน้างานเลยนะว่าจังหวะเทแล้วเนี่ยนะจะไปยังไงกันต่อมีเครื่องจักรอะไรรอรับนะครับ ตามไปดูกันต่อเลยครับ มาแล้วครับก็มาอยู่จุดเทแล้วนะครับตอนนี้ dump truck ของเรานะฮะตัว เก้าสิบ ตันนะก็มานะฮะ ยก dump นะครับ เทกองเรียบร้อยนะฮะเครื่องจักรตัวที่มารอรับก็คือบูลโดเซอร์คันนี้ครับแอบอยู่นะแหมตัวนี้ขี้อายนะไหนดูซิคันไหนนะแหมเผยโฉมแล้วตัวนี้เป็น ที วาย สองร้อยสามสิบ ครับตัวใหญ่เลยนะเทียบไซส์ก็ ดี หก ได้นะครับสองร้อยสามสิบแรงม้าเดี๋ยวเรามาดูลีลาชัดๆกันอีกทีแล้วกันแต่ที่น่าสนใจคือนะตอนนี้เห็นแล้วนะล้อหลังจมไปครึ่งล้อแล้วนะนับเทเสร็จติดลมนะก็เดี๋ยวมาดูลีลากันนะขุมพลังนะนะว่าจะไหวไม่ไหวนะหรือว่าพี่โดเซอร์ใจดีจะมาช่วยดันยังไงเดี๋ยวเราไปดูช็อตเด็ดช็อตนี้กันเลยครับ มาแล้วนะอ่ะขยับแล้วนะเทได้ประมาณท้าย dump นะนะแล้วล้อหลังจมนะเดี๋ยวเรามาช่วยกันลุ้นกันแล้วกันนะว่าขึ้นขึ้นไหวไม่ไหวนะ จะทำอีท่าไหนจะขึ้นได้ไม่ได้นะมาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เอา นะ พี่โดเซอร์เรียบเรียบเคียงเคียงนะดูแล้วนะเห็นท่าว่าไง ช่วยดันหน่อยไหมนะอ่ะ เดี๋ยวค่อยๆกระดกนะเอา dump ลงหน่อยนะ แปลว่าเอาเอาลงตรงนี้นะสัก ส่วนหนึ่งนะยัง เทลงไม่หมดนะ นะเดี๋ยวไปลงข้างหน้าต่อแต่ก่อนอื่นใดนะ มา โดเซอร์ช่วยดันหน่อยแล้วกันไปแล้วออกแรงหน่อยแล้วโอ้โหหนักจริงๆนะ เทออกไปแล้วก็น่าจะเหลือ หกสิบตันละมั้งนะทั้งน้ำหนักรถและ น้ำหนักดินนะเอาลงตรงนี้มาสักยี่สิบอ่าไปแล้วโอ้โหนะดันลอยนะเรียบร้อยครับผม แหมนะก็เป็นภาพกีฬามันๆเอามาฝากกันที่หน้างานครับ นะเซเว่นไม่มีขายนะหาซื้อไม่ได้ตามท้องถนนทั่วไปครับต้องมาดูหน้างานจริงกับ XCMG นะ by China Machine และ ซี เอ อี ซี Machinery ครับแหมเดี๋ยวมาพูดถึงนะพระเอกคันนี้หน่อยละกันนะ ที วาย สองร้อยสามสิบ นะเป็นบูลโดเซอร์นะเป็น outside dozer นะตัวใหญ่เลยนะครับสองร้อยสามสิบแรงม้ามี ripper หลังมาสามเขี้ยว เอาไว้ดันอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับใครนะ พี่มาตั้งกองไว้ให้หนูเดี๋ยวหนูล้มเองนะ นะครับก็เป็นการทำงานที่สนุกสนานเฮฮานะครับอ่ะนี่ไง dump truck ก็มาเทตรงนี้อีกกองแล้วนะ ทยอยทยอยเทนะ เนื่องจากปริมาณดินที่ต้องขนย้ายนี่เยอะนะ หลายแสนคิวนะเพราะนั้นต้องใช้เครื่องจักรตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะก็มาร่วมด้วยช่วยกันแล้วกันนะครับ โอเคเอาเทเสร็จเรียบร้อยตีท้ายหน่อยนะครับ โอเคเสร็จอีกหนึ่งเที่ยวนะวนไปรับอีกนะครับยังไงก็ฝากภาพบรรยากาศหน้างานนะท่าเรือแหลมฉบังสวยๆมาฝากเพื่อนๆแล้วกันนะยังไงอย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกบวังน้อยด้วยนะครับรับรองนะไม่ผิดหวังนะมีภาพกีฬามันๆหน้างานสวยๆเครื่องจักรแรงๆนะมาฝากเพื่อนๆตลอดเวลา โอเคสุดท้ายทิ้งท้ายด้วยบูลโดเซอร์คันนี้แล้วกันออกลีลาครับผมดูกันยาวๆเลยสวัสดีครับ